ส่องความสวยดาราสาวถูกลือออกเดท สวีข่าย พระเอกซุปตาร์เบอร์ต้น สาวๆแอบปาดน้ำตาทั่วทั้งเอเชียเมื่อล่าสุดปาปารัสซี่ปล่อยคลิปพระเอกซุปตาร์ตัวท็อปแดนมังกร อย่างสวีข่าย ควงสาวเข้าออกโรงแรมแห่งหนึ่งที่ดูสนิทสนมกว่าคนรู้จัก ซึ่งสื่อจีนรายงานว่าสวีข่ายไปรับฝ่ายหญิงที่สถานีรถไฟ เมื่อพบกันก็มีการกอดกันและเดินจับมือกันแน่น รวมถึงอ้อนกันระหว่างที่เดินด้วย และสาวคนนั้นก็คือ จ้าวฉิง นักแสดงหน้าใหม่วัย 22 ปี เป็นรุ่นน้องค่ายเดียวกัน หวนหยูเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเอง หลังจากที่มีคลิปดังกล่าวหลุดออกมา อี้เจิ้ง เจ้าของค่ายก็ออกมาโพสต์ภาพฝ่ายหญิงในชุดโบราณ พร้อมแคปชั่น รอมาตั้งนาน มาดูคนงามกันเถอะ คนงามแสนดี มีแววโดดเด่น และมีการตอบคอมเมนต์เพิ่มเติมว่านักแสดงแถวหน้าก็เป็นคน ถึงจะอยู่สูงแต่ไม่หนาว บางครั้งพวกเขาก็เป็นเพียงคนธรรมดา